ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ เข้าครับ เหมือนเดิม ต่อนกครับ สภาพไม้ กลางธง คุณครับ บอล มาใส่ มือนกดุดุ ที่มันคารมดีๆนะครับ เห็นบ่ได้โตที่มันตีผิดตีพลาด แต่ว่าอยู่ฝั่งทางนี้บานนี่ ทางนี้ ส่วนที่ผมใส่นกตัวนั้นอยู่ฝั่งทางนั้น ฝั่งทางนี้มันมี เสียงดีๆอยู่ครับ แต่ว่าคารมจักสีซ้ำได้ กะสิลองขึ้นมาครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอานก ตัวที่อาจารย์ธีรไส้ ฝากมาให้ที่ว่าจะตั้งชื่อเป็นยอดรักแต่ว่าบ่เปลี่ยนล่ะครับ ครับกับ เจ้า นกไม้ครับ ที่ เป็นเฉลยของ เจ้ามเหสวน ต่อใดนะครับที่มันเป็นเรียกเสกุกนะครับนกคู่กุก ตัวนี้ ก็สิตั้งชื่อให้เพิ่นครับเป็นประสานครับเจ้าประสาน <laughs> เพิ่นเจ้าดีนะ อาจารย์บางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์มาบางคนเพิ่นก็โทรมาว่า เป็นนกลูกผสมบ่เพิ่นว่านั่นล่ะบางอาจารย์เพิ่นก็ว่า ลูกผสมชั่วเพิ่นว่าผมก็บ่จักครับ แต่ว่าที่ผมไปได้นะผมเอามาเฮสวนต่อได้อยู่ เขต สนามบิน ต่อเป็นป่าข้างสนามบินนะครับ ผมก็บ่ฮู้ครับบางทีมันอาจสิเป็นนก ลูกผสมหรือว่า จังใดผมก็บ่จักเพราะว่าแต่ว่า ผมเอา เจ้ามเหสวนต่อได้จากป่าแล้วครับ มันอาจสิเป็นลูกผสมหลุดมาหรือว่านกเพิ่นปล่อยก็บ่จักครับ ครับ ก็ถือว่า ต่อได้ในป่า สิเป็นลูกผสมหรือหยังก็ บ่จักครับ อันนี้ผมก็บ่กล้าการันตีนะครับ เอ้า มันสิเป็นหยังก็สร้างหัวมันว่าแต่มันขันดอก มาลุ้นมาติดตามมือครับบานเป็นจังได ก็สิขึ้นทั้งผุดละคือตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็สิขึ้นนี่ละ แต่ว่าเป็นเที่ยงไห้เที่ยงหน้าก็เจ้าสิอยู่ ไห้อยู่หน้าคือจังได เอ้า ลุ้นไปติดตามมึงนำกันครับอาจารย์เป็นจังได ครับลุ้นมาครับ เอา ก็เรียบร้อย แต่ว่าบ่เห็นติดครับ ผมไปใส่นก เจ้าประสานจัดให้แล้วครับ โอเคครับ จะเป็นเสียงใด อ่ะ จังข่าวรอมึงในคลิปครับ ฮะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น พู้น โอ้ ถืกแล้วก็ยังคู่จัดๆ อยู่ พู้น นกป่ายังสิไปเข้าร่วมอีกอยู่ครับ เอา ไปเอาโตมันก่อนครับ ก็เรียบร้อยครับ เจ้าประสาน นกใหม่ผมผ่านแล้วครับ ติดล่ะ ได้ยินแต่เสียงคู่ใส่กัน เนี่ยผมเอาประสานมาขึ้นก่อน นกใหม่มาขึ้นก่อน พี่ โอ้ ผ่านละ ผ่านละ นกผม ได้การเลย เจ้าประสาน แต้มแรก แต้มแรกเลย มาแล้ว มาแล้ว โตมาเบิ่งบาด จังได เอานกไปใส่อยู่บัด ได้ยินแต่เสียงคู่ใส่กัน เอา โตมันลงมาชมบาด จักมันเป็นจังได นกป่าก็ได้ บูคือดำปื้อๆ นกตัวนี้ หึ เอานกไม้กระดิ่น <laughs> จักเพิ่นจักโตละบาดนี้ อ๋อ เอา แต่มันจักเพิ่นจักโต เบิ่งเพิ่นดิ้น เดี๋ยว เดี๋ยว เอานกต่อไปก่อนครับ มันนกไม้ <laughs> นกไม้ นกไม้ เจ้าประสาน เจ้าดีอยู่ เด้อนั่งเด้ออยู่ฟังเสียง <laughs> เอา ห่อโตมันก่อน ห่อโตนกต่อก่อน นกป่าสร้างมัน โอ้ นกป่าตัวนี้โทษแดงๆ เอา มันยากกันถือ ตัดภาพไปรถเลยครับ เอา หอดรถแล้ว ตัวมันลงมาเบิ่งบาด บู๊นกตัวใหญ่นกตัวใหญ่ โอ้นกโทษแดงๆครับ นกตัวแดงๆ นกตัวแดงๆขนเป็นหลอดเป็นหลอดอยู่ จักเป็นเสียงใด เสียงบ่ซ้ำนกต่อดอก ได้ยินพ่อว่าหม่ำ จักมีหยังบ่มี <laughs> ผมไปใส่นกอยู่ เอา ประสานเด้อนางเด้อกับมาตัว ตัวธรรมดาอยู่ครับงามอยู่ แข้งน้อยๆสั้นๆ โอ้ปากน้อยนกตัวนี้ ว้าย ปาดปากน้อยๆ งอๆหันๆ นั่น โอ้นกใหม่ผมคือจวดแท้ เอ้า มาฐานเป็นต่อแล้วครับ นก เลี้ยงอายุกงเพิ่งได้สิเพิ่งได้พอปี แต่ว่ามันอาจสิเป็นนก ลูกผสมหลุดกรงมาคืออาจารย์ เพิ่นคอมเมนต์มา ก็เป็นไปได้นะครับเนาะผมก็บ่จัก แต่ว่าเล่นดีแล้วครับ ถือว่าผ่านล่ะ เจ้าประสาน ออก สองเทื่อนี่ครับเทื่อที่สองก็เป็นแต้มครับ เอาใส่ถุง มาตรฐาน กาก มันมีตัวหนึ่ง เสียงมวนๆอยู่ โอ้ยังขันอยู่เดี๋ยวผมก็เจียวขึ้นอีกเจียวขึ้นของเก่าเจียวขึ้นค้อนเก่าครับเจ้าประสาน หรือเจียวขึ้นค้อนทั้งผีบ่เอาขึ้นทั้งผีดีกว่า เอาขึ้นทั้งผีเบิ่ง มันเสียวขึ้นค้อนเก่าเบิ่งบ่ ลองเบิ่ง สิเป็นจังใด เอา มาตรฐานแล้วครับ แต้มแรกของ ของเจ้าประสานครับ เอามาฐานมาฐาน เอา ผมก็สิเอาไปขึ้นดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดไว้ซ้ำนี้ครับคลิปของเจ้าประสาน กะมานแล้ว กะขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้อง เก้าแล้วครับ ที่เขามาชมจ่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ มาโดยตลอดนะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อท่านสิบ่ได้ พลาดคลิปงามๆ คลิปดีๆบางที่อาจจะมีนกกระล่มดีๆ ให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับกสิสรรหาคลิปงามๆแล้วครับเอามาฝากคลิปดีๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปขึ้นเมืองอีกเบิ้ง